สวัสดีครับ ในคลิปนี้เรามาดูวิธีการกรอกแบบฟอร์มเสียภาษีให้กับทาง YouTube เพื่อยืนยันว่าเราไม่ใช่ชาวอเมริกัน ไม่ได้ทำงานแล้วก็ไม่ได้ทำธุรกิจในอเมริกาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะครับ ในขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆไปที่เว็บไซต์ google.com/adsense จากนั้นลงชื่อเข้าใช้ด้วยอีเมลและรหัสผ่านให้เรียบร้อย แตะไปที่ขีด 3 ขีดมุมบนขวา แล้วเลือกเมนูการชำระเงิน ในข้อที่ 2 เลือกจัดการข้อมูลภาษี ข้อที่ 3 คลิกเพิ่มข้อมูลภาษี ถัดไปข้อที่ 4 ประเภทบัญชีให้เลือกเป็นบุคคลธรรมดา คำถามที่ว่าคุณเป็นพลเมืองหรือผู้พำนักของสหรัฐอเมริกาหรือไม่ ให้เลือกเป็นคำว่าไม่ ประเภทแบบฟอร์มภาษีให้เลือกเป็น W-8BEN แล้วคลิกเริ่มกรอกแบบฟอร์ม W-8BEN ในข้อที่ 5 ตรงชื่อบุคคลธรรมดาให้เรากรอกชื่อนามสกุลของเราเป็นชื่อภาษาอังกฤษ ควรกรอกให้เหมือนชื่อบนบัตรประจำตัวประชาชน หรือบนหน้าสมุดบัญชีธนาคาร ประเทศที่เป็นพลเมืองให้เลือกเป็นประเทศไทย ส่วนช่อง TIN ต่างประเทศให้เพื่อนๆกรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก ถัดไปข้อที่ 6 ในช่องสี่เหลี่ยมให้เว้นว่าง ประเทศภูมิภาคให้เลือกเป็นประเทศไทย จากนั้นบรรทัดที่อยู่ 1 หรือว่า address line 1 ให้ใส่บ้านเลขที่ หมู่ แล้วก็ชื่อถนน ถ้าไม่มีชื่อถนนก็ไม่ต้องใส่นะครับ ข้อที่ 6.1 ชานเมืองให้เพื่อนๆใส่ชื่อแขวงหรือว่าตำบล ช่องถัดไปใส่ชื่อเมืองหรือว่าอำเภอ ช่องถัดไปใส่ชื่อจังหวัดแล้วก็รหัสไปรษณีย์ จากนั้นขีดถูกในช่องที่อยู่จัดส่งเป็นที่อยู่เดียวกัน ในข้อ 6.2 ถ้าเราขีดถูกในช่องที่อยู่จัดส่งเป็นที่อยู่เดียวกัน ข้อมูลที่อยู่ในหน้านี้ก็จะเหมือนที่อยู่ในข้อ 6.1 แต่ถ้าที่อยู่จัดส่งเป็นที่อยู่อื่น ให้เราเอาเครื่องหมายขีดถูกในช่องสี่เหลี่ยมข้อ 6.1 ออก แล้วกรอกที่อยู่จัดส่งใหม่ในหน้านี้ เสร็จแล้วกดถัดไป ข้อที่ 7 สนธิสัญญาภาษี ให้เลือกคำว่าใช่ แล้วขีดถูกในช่องผู้พำนักของประเทศอ้างสิทธิ์ แล้วเลือกเป็นประเทศไทย ถัดไปข้อที่ 8 ให้เพื่อนๆขีดถูกในช่องบริการ AdSense เลือกบทบัญญัติให้เป็นข้อ 7 วรรค 1 อัตราการหักภาษีเงินได้ณที่จ่าย ให้เลือกเป็น 0% แล้วขีดถูกในช่องในฐานะที่มีสถานะพลเมืองผู้เสียภาษีในประเทศที่ระบุ เสร็จแล้วกดถัดไป ข้อที่ 8.1 ให้เพื่อนๆขีดถูกในช่องภาพยนตร์และทีวี ถัดไปเลือกบทบัญญัติเป็นข้อ 12 วรรค 2A อัตราการหักภาษีให้เลือกเป็น 5% การเลือกให้เพื่อนๆคลิกปุ่ม drop down ในการเลือกนะครับ จากนั้นขีดถูกในช่องในฐานะที่มีสถานะพลเมืองผู้เสียภาษีในประเทศที่ระบุ แล้วขีดถูกในช่องลิขสิทธิ์อื่นๆ วงเล็บ YouTube Google Play ข้อที่ 8.2 ต่อเนื่องจากข้อ 8.1 เลือกบทบัญญัติให้เป็นข้อ 12 วรรค 2A อัตราการหักภาษีให้เลือกเป็น 5% แล้วขีดถูกในช่องในสถานะพลเมืองผู้เสียภาษีในประเทศที่ระบุ เสร็จแล้วกดถัดไป ข้อที่ 9 ในหน้าตัวอย่างเอกสาร ให้เพื่อนๆขีดถูกในช่อง ฉันยืนยันว่าได้ตรวจสอบเอกสารภาษี แล้วกดถัดไป ข้อที่ 10 หน้าลายเซ็นของคุณ ให้เพื่อนๆกรอกชื่อนามสกุลเป็นภาษาอังกฤษให้เหมือนกับตอนที่เรากรอกตอนแรก แล้วเลือกที่คำว่าใช่ ฉันคือบุคคลที่มีชื่อแสดงอยู่ เสร็จแล้วกดถัดไป ข้อที่ 11 หัวข้อกิจกรรมและบริการที่ดำเนินการในสหรัฐอเมริกา ให้เลือกเป็นคำว่าไม่ แล้วขีดถูกในช่อง ฉันขอรับรองว่าบริการที่มีต่อ Google จากนั้นเลือกฉันระบุข้อมูลภาษีสำหรับโปรไฟล์การชำระเงินใหม่ แล้วคลิกส่ง เสร็จเรียบร้อย ข้อมูลการจัดการภาษีจะแสดงขึ้นในข้อ 12 ตรงสถานะจะขึ้นคำว่าอนุมัติแล้ว แล้วก็ตรงหัวข้อแบบฟอร์มภาษีต่างๆ จะขึ้นเป็นคำว่าอ้างสิทธิ์แล้ว ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก่อนจากกันไปวันนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ